เจออุปสรรคอย่าท้อถอย เจอลาภลอยอย่ารงระเริงนะคะ ช่วงนี้ชมรายการโชคดีนาทีทอง จบแล้วชมคดีเจสีค่ะ
และผู้ที่โชคดีจากเมื่ออังคารที่แล้วนะคะ คุณชาตรีชำนิราชกิจนะคะ เป็นผู้ที่โชคดีได้รับวิทยุเทปแอนฟิลนะคะรุ่นซาวแครี่มูลค่า 4,290 บาททำงานที่ไหนคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ บริษัทเคลียร์คอมเอเชียจำกัดมหาชนนะคะ ก็ได้มอบสายตรงมาให้ทางรายการถึง 3 สายด้วยกันนะคะ หมายเลขแฟกซ์จากซัมซุง 6177777 และ 6177778 นะคะ และ 6177779 ค่ะ รอสายแรกจากคุณหนึ่งอ้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอชื่อนามสกุลค่ะ
ชื่อกันทิมาแย้มทรัพย์ค่ะ
ช้าๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชื่อกันทิมาแย้มทรัพย์ค่ะ
คุณกันที่มานะคะ อยู่ที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
9221379
9221379 ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องนะคะ ได้รับอะไรคะ
วิทยุเทปแอนฟิลรุ่น Sound Carry สามารถเล่น CD ได้ 1 เครื่องพร้อมจอภาพระบบดิจิทัลนะคะ มูลค่า 4,290 บาท และเครื่องคิดเลขจากออโรล่ามูลค่า 600 บาท และที่สำคัญคือแถมให้นะคะ บัตรรับประทานอาหารจากพญาไท Chinese Restaurant ชั้น 3 ตึกอาคารพญาไทนะคะ ก็มูลค่า 2,000 บาท สามารถที่จะไปแลกเป็นบัตรคาราโอเกะร้องเพลงก็ได้ หรือจะแลกเป็นพานหูฉลามได้มูลค่า 2,000 บาทจากคุณริชาร์ดหว่องค่ะ ขอบคุณค่ะ สายถัดไปค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จากไหนคะ
จากมีนบุรีค่ะ
คะ
แถวมีนบุรีค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
มีนบุรีค่ะ
มีนบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้โทรกลับค่ะ
คุณทองจันทร์ค่ะ
ค่ะ
สั้นกอกค่ะ
อีกครั้งค่ะช้าๆชัดๆค่ะ
ทองจันทร์ค่ะ
ทอนจันกั้นก่อน
สั้นกอกค่ะ สั้นกอกค่ะ
ตั้งกรอบ
ค่ะ สั้นกอกค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
989 ค่ะ
589
989ค่ะ
989ค่ะ
4172ค่ะ
172
4172นะคะ อังคารหน้ามาพบกับอิ๋งอิ๋งนะคะ เราก็มารับวิทยุเทปแอนฟิลนะคะ รุ่น Power Disc สามารถเล่น CD ได้พร้อมระบบ Auto Stop ด้วยนะคะ มูลค่า 3,390 บาทค่ะ
ทวนหมายเลขครั้งได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทวนหมายเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ค่ะทวนสายได้ค่ะ
989ค่ะ
ค่ะ
4172ค่ะ
ค่ะ 589 4172
ใช่ค่ะ9ค่ะ
917
989
989
ค่ะ
4172
41
72
4172ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ในวันอังคารหน้ามารับวิทยุเทปแอนฟิลนะคะ และเครื่องคิดเลขจากออโรล่านะคะ มูลค่า 600 บาท และบัตรรับประทานอาหารจากพญาไทไชนีสรีสอร์ทจากคุณริชาร์ดหว่องนะคะ มูลค่า 2,000 บาทที่ตึกพญาไทค่ะ เดี๋ยวเราอีกหนึ่งสาย สวัสดีอังคารหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอชื่อนามสกุลค่ะ
ประทินเลิงลื่นค่ะ
ช้าๆชัดๆค่ะ
ประทินเลิงลื่นค่ะ
คุณประทินเลิงลื่นนะคะ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอเบอร์โทรศัพท์ที่โทรกลับด้วยค่ะ
975
575
975
975
0360
975 0360 ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ 975 0360
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอังคารหน้ามาพบอิ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็มารับเครื่องสำอางจากโมเมนต้า1เซตจากสหรัฐอเมริกานะคะ มูลค่า 5,000 บาทค่ะ พอใจยังคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดมาเบรนนะคะ ในวันอังคารหน้าแล้วก็ไม่รับอีกเหรอคะ
ค่ะสวัสดี
พอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่คุณอิ๋งอิ๋งจะเมตตาค่ะ
โอ้โห
โอ้ตั้งนานแล้วค่ะไม่ใช่อีก
มันฟังแล้วใจอ่อน ฟังแล้วใจอ่อนให้อีกนะคะ
ให้อีกนะคะ
ก็อิ๋งอิ๋งจะมอบบัตรรับประทานอาหารจากพญาไทไชนีสรีสอร์ทของคุณริชาร์ดหว่องให้อีก1เซตนะคะ อาหารตำรับฮ่องกงแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็จะไปแลกเป็นทานหูฉลาม หรือว่าจะไปร้องเพลงก็ได้นะคะ ที่ชั้น3อาคารพญาไทนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับแฟกเดี๋ยวเราค่อยมาจับนะคะ ตอนนี้เราพบกับคู่รักประจำเดือนกุมภาก่อนนะคะ คุณทิวและคุณ
กันค่ะตรงกลางเลยค่ะ
อนุรีค่ะ ไปไหนคะจะเดินไปไหนกันคะทั้งคู่เลยตื่นเต้นเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ทีนี้คนที่โคราชนี่คงจะนั่งรอชมอยู่ใช่ไหมคะอ้าวฝากบอกใครก่อนไหมคะว่าวันนี้จะเอารถหรือว่าจะกลับตัวเปล่า
ครับ เดี๋ยวฝากถึงแม่เลยครับที่โทรมาเมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่อวยพรให้โชคดีแล้วก็จะทำดีที่สุดครับ
ค่ะดีที่สุดนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าถ้าวันนี้นะคะ ทั้งคู่สามารถจะฝ่าตัวแค่นี้นะเข้าไปได้เนี่ยจะได้รับอะไรบ้างค่ะ
กติกาในรอบแจ็คพอต ถ้าท่านเปิดแผ่นป้ายตรงกัน1คู่จะได้รับทองคำหนัก2บาท ถ้าเปิดได้ครบ5คู่ โดยไม่เจอตัวแค่นี้นะ ของรางวัลในรอบแจ็คพอตจะเป็นของท่านทันที ทองคำหนัก10บาท และรางวัลมูลค่า1ล้านบาท จากบริษัทสยามกลการจำกัด รถยนต์นิสสันเพื่อนที่แสนดี
แผ่นแรกค่ะ
เลือกเลยค่ะ แผ่นไหนก็ได้นะคะ
และแผ่นแรกก็เป็น โอ้โห ถูกต้องค่ะ
เลือกเลยค่ะ1 ถึง 2
1 ถึง 12 ค่ะ
เบอร์อะไร สอง
หมายเลข2นะคะ ถ้าหมายเลข2เป็นอิ๋งอิ๋งรับไปเลยทองคำหนัก2 บาทนะคะอิ๋งอิ๋งก็บอกคะอิ๋งอิ๋งค่ะ อิ๋งอิ๋งนะคะรับไปแล้วทองคำหนัก2 บาทค่ะ
แผ่นต่อไปเลือกเลยค่ะ
เลือกแผ่นต่อไปค่ะ เวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ
5คู่เท่านั้นนะคะ
อะไรคะ อิ๋งอ้อยค่ะ
เลือกเลยค่ะ
เลือกเลยค่ะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข5นะคะ และหมายเลข5ก็เป็นถ้าเป็นอิ๋งอ้อยนะคะรับทองคำหนัก 2 บาทค่ะ
ทองคำอีก 2 บาทเป็น4 บาทนะคะ
อิงอ้อยเหรอคะอิงอ้อยเปล่าอิงอ้อยเปล่า
ดึงเลยค่ะ
เชิญด้านนี้ค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ เวลาเหลือไหมคะ
ได้ค่ะด้านนี้ค่ะ
ช่วยจับรางวัลให้กับผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะเพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วค่ะ และผู้โชคดีท่านแรกนะคะ จากกรุงเทพลาดพร้าวนะคะ เด็กชายสุภกิจอักษรนำนะคะ ได้รับยีลิฟวิ่งมูลค่า 4,840 บาทนะคะ และ คุณสำรีกันหัวโทนนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้รับผลิตภัณฑ์จากโนลิสนะคะ มูลค่า 3,000 บาทค่ะ และ
หันหน้านิดนึงค่ะ
แฟกซ์ค่ะจากแฟกซ์มากค่ะเยอะแยะเลยนะคะแฟกซ์กระดาษหมดม้วนเลยนะคะช่วยจับหน่อยค่ะ
ช้าๆได้นะคะ
จับเลยค่ะแฟกซ์
จับเลยค่ะ
หนึ่งรางวัลและแฟกซ์ผู้ที่โชคดีเข้ามานะคะ จะเอาไปไหนคะ และผู้ที่โชคดีคือคุณสัสิธรทูบเทียนทองนะคะ อยู่พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีค่ะ ได้รับอะไรเอ่ย
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์จาก
Body Active นะคะ
กระเช้านะคะ กระเช้าเสริมความงามนะคะ จากคุณกาญจนาสายสิริพรโอเลลี่บิวตี้เวย์มูลค่า 5,000 บาทค่ะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีแฟกซ์ฉบับต่อไปค่ะ ค่ะยังมีเวลาเหลือนะคะ และผู้ที่โชคดีนะคะ คุณทวัชชัยวิชาธรนะคะ หมายเลขนี้คือที่ส่งแฟกซ์เข้ามา อยู่บริษัท โซเชียลเมดนะคะชลบุรีอีกแล้ว
เอาดอกไม้
บริษัทโซเชียลเมดชลบุรี คุณทศชัยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นผู้ที่โชคดีได้รับผลิตภัณฑ์จาก Body Active มูลค่า 4,000 บาท และ บัตรรับประทานอาหารนะคะ จากคุณริชาร์ดหว่องที่พญาไทไชนีสรีสอร์ทนะคะ มูลค่า 2,000 บาทค่ะขอแสดงความยินดีด้วยแฟกซ์อีกหนึ่งแผ่นค่ะ ค่ะ
พุ่มกับบอกได้อีก3ใบนะคะ
ค่ะ ได้อีก3รางวัลนะคะ อันนี้ จาก วินดาอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ คุณภูลสิริวงทองเหลือ บริษัทวินดาอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นผู้ที่โชคดีเช่นกันได้ผลิตภัณฑ์น้ำนมม้าจากนาคาเบลนะคะ มูลค่า 5,000 บาท 3812220 นะคะ ติดต่อได้ และบัตรรับประทานอาหารนะคะ จากพญาไทไชนีสรีสอร์ทโดยคุณริชาร์ดหว่องอีกมูลค่า 2,000 บาทค่ะ ขออีกหนึ่งรางวัลค่ะแฟกซ์ค่ะ
รางวัลต่อไปเลยค่ะ
อ๋ออันนี้สวยดีเหรอคะ อันนี้จากบริษัท K&T Graphic นะคะ รายการโชคดีนาทีทองคุณสุภรัตน์ล่งธงนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ขอไปรษณียบัตรนะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับบัตรล่องเรือริเวอร์ซันครูซนะมูลค่า 2,400 บาทประการบันทึกเสียงเกมบอล 007 นะคะ จากบริษัทมนทินอิมเมจมูลค่า 2,000 กับอีก 25 บาทนะคะ ค่ะ และเครื่องคิดเลขจากออโรล่าอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ค่ะ คุณสุภรัตน์ล่งธงขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขออีกหนึ่งรางวัลไปรษณียบัตรนะคะ
อีกหนึ่งรางวัลของไปรษณียบัตรบ้างนะคะ และเอาลงลึกๆหน่อยค่ะ ให้ได้จังหวัดไกลๆที่สุดเลยนะคะ ตามที่ใจอยากจะไปให้ไกลๆหน่อย ไกลไหมคะ ไกลไหมคะ ไกลมากเลยนะคะ จังหวัดปทุมธานีแค่นี้เองค่ะ คุณจำรัดเปลี่ยนแก้วค่ะ เป็นผู้ที่โชคดีอีกเช่นกันนะคะ ได้รับผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากซีลิฟวิ่งมูลค่า 4,840 บาทเครื่องคิดเลขออโรล่า1เครื่องมูลค่า 600 บาท จากบริษัทกิติอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เวลาเหลือไหมคะท่านพี่ เวลาไม่เหลือนะคะ
วันนี้นะคะอิ่งอ้อยก็มีดอกไม้สบู่นะคะจากร้านดอกไม้สบู่ศูนย์การค้าเดอะไดมอนด์พลาซ่านะคะรัชดาภิเษกรับสั่งทำสบู่ดอกไม้ของชำร่วยร้านโซฟลาเวอร์นะคะติดต่อได้ที่คุณแอดนะคะ 9103614 มอบให้ด้วยค่ะ
สวยจังเลยค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะทั้งคู่ก็ยังมีบัตรล่องเรือริเวอร์ซันครูซมอบให้อีกนะคะ บัตรอาหารจากอากามองที่ตึกอโศกทาวเวอร์ทีลิฟวิ่งบอดี้แอคทีฟเฟิร์สอเลิร์ตนะคะที่ติดตั้งภายในครัวเรือนป้องกันไฟไหม้ด้วย และนอกจากนี้นะคะยังมีบัตรเรียนคอร์สแต่งหน้าจาก MTI นะคะเครื่องสำอางโมนต้าเสน่ห์ที่ยากจะต่อต้านและทองคำหนักอีก 2 บาทนะคะ วันนี้รับไปทั้งสิ้น 32,690 บาทค่ะ
ฝากข่าวนิดนึงนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทางรายการจะรับสมัครคนที่เล่นเกมนี้นะคะขอให้ทำงานด้านการสื่อสารโทรเลขรัฐวิสาหกิจทุกประเภทเลยนะคะหรือจะเป็นเซลแมนเจ้าหน้าที่ขายแผนกใดๆก็ได้นะคะส่งไปสมัครมาได้ที่รายการโชคดีนาทีทองนะคะ 16/1 ซอย 20 มิถุนาถนนสุทธิสารห้วยขวางกรุงเทพ 10310 เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในเดือนเมษายนนะคะ ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ซึ่งเป็นแฟนรายการช่วงนี้ปิดเทอมแล้วตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะจะเป็นช่วงที่
ใช่ค่ะ
ให้น้องๆนะคะพักผ่อนในช่วงปิดเทอมมาเล่นเกมรายการโชคดีนาทีทองได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ และในวันอังคารหน้าแฟนๆรายการที่ชมรายการอยู่อย่าเผลอมาที่ช่อง 7 นะคะงดออกอากาศ 2 อังคารนะคะ แต่ว่าจะมีโชคดีนาทีทองภาคพิเศษให้ชมกันในวันอังคารที่ 5 และ 12 มีนาคมค่ะ แต่วันนี้คงต้องขอขอบคุณคุณพรเทพพรณภานะคะ บริษัทสยามกลการรถยนต์นิสสันเพื่อนที่แสนดี โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าโดยคุณสุภัตราศิลาธิวัฒน์นะคะ และ MTI ที่อาจารย์พันออนได้ส่งน้องต้อมมาแต่งหน้าให้อิ๋งอิ๋งค่ะ
ค่ะขอบคุณเกศวดีกันดีนี้นะคะซึ่งส่งน้องชายแล้วก็น้องเอกมาแต่งหน้าและทำผมให้อิ่งอ้อยและผู้ร่วมแข่งขันค่ะขอบคุณสนั่นเบเกอรี่เครื่องดื่มโค้กภัตตาคารโดมดีเซมเบอร์เครื่องหนังอุดมเอกและฟินดิตและนิตยสารซิตี้ไลฟ์ค่ะ
ค่ะ พบกันใหม่ได้ในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้ไม่ใช่อังคารหน้าขอโทษค่ะ
ไม่ค่ะต้องเป็นอังคารที่ 19 แล้วค่ะ
อังคารที่ 3 ของเดือนค่ะ เพราะว่า 5 กับ 12 นี่เป็นรายการโชคดีภาคพิเศษลืมค่ะสวัสดีค่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ จับรางวัลให้ผู้โชคดีนิดนึงค่ะ
ดีใจเหรอคะ
จับเลยค่ะ
ท้องทานแล้วทำอะไรล่ะคะ
จับเลยค่ะ หมายเลข54ค่ะ อยู่ไหมคะเดินลงมาเลยค่ะ จับหยิบเลยค่ะ ได้ไปแล้วค่ะ หมายเลข63นะคะบัตรรับประทานอาหารจากโดมเซมเบอร์นะคะ หมายเลข63มีไหมคะ
54ป่ะคะ
ไหนคะ54ค่ะถูกต้องค่ะ หมายเลข63นะคะบัตรรับประทานอาหารจากโดมดีเซมเบอร์นะคะแล้วก็หมายเลข8ค่ะอยู่ไหมคะเชิญค่ะโอ้โห ค่ะ ค่ะ หมายเลข60นะคะ60อยู่ไหมคะ